ไม่ต้เก็บเข้ามาเก็บเพื่อเราแต่ไม่เข้าเพื่อยันเพื่อเยอะเยอะอย่าลืมให้หยุดใจเยอะอย่าลืมนะการดูเข้าเด็กนี่น้ำอาบน้ำไปน้ำ